นู่นเถอะ
โอ้
ระวังนะสองตี
เห็นแล้ว พ่อดัง
เวทก่อแตกเวทดาว
ไปเอา airdrop ฮาร์เบอร์
มึงเหรอ
โอ้โหโอเค
ฮาร์เบอร์
รับทราบ
เจ๊น่ากลัว
ไหนอะติ๊กหน่อย
ตรง airdrop
ไกลๆเลย
มันมีเกาะว่ะรอมันก็ได้มั้ง
พอแตกแล้ว
โอ้โหไม่ทันอีกแล้ว
เอามาให้กูนี่
เครเบอร์
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบมานะ
ช่วยด้วย ล้ม ลายดูถูกมอสปีกูไลเฟรด
อืมนัดเดียวไอ้เฮีย damage ขาดอีกขาดอีกแปดไอ้เฮีย
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
สวยเลย ระเบิด
โอเคผมตาย
<laughs> อะไรวะล่ะ
ไอซีน่าสงสารแล้ววะ
กำลังจะหาเกาะเลย
อะไรวะล่ะ ไอ้เหี้ยมึงดูมันปาระเบิดดิเหี้ย
โคตรสวยเลย
ไหนขึ้นมา
มีคนขึ้นมา
ชุบชุบ
ให้ชุบเหรอ
มันชุบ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 ยิงมัน
ไหนวะ
ขึ้นไปด่านฟ้าแล้วขึ้นไปด่านฟ้าแล้ว
โอ้พระเจ้า
มันชุบไหนอีกอะ
มันแอบอยู่ตรงที่มึงแอบไปเจ๊เจ๊ ชุบข้างล่าง
กูขอกล่องมันกันเดี๋ยวค่อยว่า
เอาเป็นว่าเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย พี่น้อง ขอหาก่อนนะ โอ้ โอ้ร้องอะไรเงี้ย
อยู่เลย
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ใจ สวย
มีอีกตีหนึ่งนะ
ฮะ
กูหนีนะ
โอเค เอ้ามึงหนีแล้วมึงไปเจอได้ไงวะน่ะ
สองสองตีสองตีสองตี
มันยิงกันเหรอใช่ไหม
อืม
เป่ากันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ไกล
บีแล้ว มีด้านหลังอ่ะเชี่ย
อยู่ข้างล่างเลย ซ่อมแล้ว มั้ง
What the
จิ๊บจิ๊บจะตาย
ได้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 
เวทก็จะตาย
ล้ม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 
จิ๊บไปไหนวะ
อยู่นอกตัวนึงนะ
โอ้โห
สิบสาม
มาตีสามคน
นี่อยู่อยู่ชั้นนี้อยู่ชั้นนี้อยู่ชั้นนี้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 
ตาย
เก็บได้สิเก็บได้
ทำไมไม่ตายทำไงวะเฮียยัดขนาดนี้
โดนขนาดนี้
มาตีกูสิบสาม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 นี่แหละ
เหมือนมึงอะ <laughs> กูว่าสิบสาม
แต่ผมยิงขึ้นร้อยนะ
เฮ้ย เจอเรื่อย
คนเดียว ไปคนละไหนไม่รู้
กูผ่านแม่งโคตรผิว ข้างบน
แป๊บนึงนะ
อืมเป็นไงโดนกู
มาดิไหนไหนมึงเรือผิวขนาดไหนหืม
แล้วเวทอะเวทอะ
เวรหนีเวรหนีปล่อยมันไป
ผิวขนาดไหนเปรต
อีอีจิบี้ล้มเกาะม่วง ออกแล้ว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  ซื้อมันอยู่แถวเนี้ยซื้อซื้อ
มีออกเทนตัวหนึ่งได้ยินเสียง
เราทราบบังกะลอโลบ้า
มีแพทไฟตัวหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ยยิงยิงยิงตายแล้วไอ้บังไอ้บังกันตายแล้วไอ้บังกันตายแล้ว
เจอเจอซีเจอ
ไอ้เชี่ยซีหลังเข้านัดเดียวบัง อ่า
ไปแล้ว
ฮะ เจมส์ถอยมา อ้าวตายแล้วเหรอ
มีอีกมีอีก สองวิ
ยิงไม่โดนเลยเหี้ย
อีอีนั่นอีนั่นเจ็บอีบาเท้าเจ็บอีบาเท้าเจ็บ อีบาเท้าก็แตก
เย่เอาไม่ใช่นี่หว่า
อีบาเท้าก็แตก
ไปไหนไปไหนแล้ววะ เย้
สวยครับ
รู้สึกกูได้คิวแล้วไอ้เปรต
<laughs>
<coughs> ร้านไม่เคยทันเลยเย้
เดี๋ยวมึงต้องบอกว่าช่วยกันยิงก็ไม่เคยทันเลยดิ หรือมึงจงใจที่จะรัดวะฮะ
อ้าวส่วนใหญ่กูก็เปิดก่อนเท่านั้นแหละแล้วกูยิงไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย พอแตกปึ๊บพวกมึงก็จะตายเลยเหี้ยกูวิ่งตามไม่ทันแล้ว เอามิลาด
ซ้ายมีโลบ้า
อย่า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 นี่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยว่ะทั้งสองฝั่งเลย
ไอ้ไอ้เจมมันสืบมันลืมนี้ด้วยไอ้เจมมันลืมนี้ด้วย
โอ้ยซีมไปแล้วว่ะ ไอ้ต้องกูตามมาซีแป๊บนึง
มิลาจะตาย
โอเค ว่ามา
What the What the fuck
เกาะม่วงเกาะม่วงเกาะม่วงแตก
โอ้โหสแกนมัน
แกะไว้เหี้ย เกาะทองเกาะม่วงเกาะทองเหี้ยหลังนู้นอะ เชียร์กรอบม่วงว่ะ
โฟกกอดทองกล่องนี้
เออเดี๋ยวดูเราเดี๋ยวดูเราหลบมัน
ไอซีมันมีฝั่งนี้ด้วยนะ
โอเค
หลังเข้าเหรอไอโฟก
นู้นนี่เหี้ยมันยิงมันยิงกันไอ้ตรงนู้นโดนตีหลัง
อ๋อ
ไปปะไปปะตรงไปตรงนู้นปะ
ไปไหมไอซี
เฮ้ยหลังหลังหินหลังหิน
ไปไหมเอ้ยสองตัวสองตัวไอซี ไอไอบาดเท้าเจ็บไอบาดเท้าเจ็บไอบาดเท้าเจ็บ อะไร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  What the fuck บาดเท้าเจ็บ บาดเท้าเจ็บ
มันล้มมันดาวล้มไอ้เหี้ย
พันเท้าอยู่ไหน อันนั้นโลบ้า
บาดเท้าล้มใช่ไหม
บัดดาวไม่ล้มไอ้เหี้ยดูผิด
มานี่มานี่มานี่
มีคนชาร์จมีคน
มาหนึ่งนะ
ขวาเจ็บ เว้ยข้างหลังข้างหลังก็มีนะ ไอ้เจม
บาดเท้าล้ม
ขวาขวาขวามึงก็มีนะไอ้เจม เจมขวามึงก็มีนะ สี่เจ็ดสี่เจ็ด บุ้ยหน่อย ฝั่งนี้ไอ้เหี้ยโอ้โห ฝั่งนี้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  ตายไอ้เหี้ยโอเคโดนระเบิดไอ้สัตว์โอเคโดนระเบิด
ผมกำลังไปผมกำลังไป
เลิกยิงกูสักทีไอ้เป็ดโอเค
ก็แตก เอาทอง
สวย
มีอีกเหรอ
น่าจะ
ชุบเลยได้นะ
มีอีกมีอีกมีอีกอย่าเพิ่งชุบ
ใช่ปะ มันหลุดเหรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันหลุด
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่กับผมลูกพี่
ไป
สวยครับ
ไอ้เฮียมันบอกว่าถ้ามึงไม่
เป่าทอง
มันมันคงคิดในใจถ้าไอ้เฮียนั้นไม่หลุดนะไอ้สัตว์เอา
อ้าว <laughs> ซ้ำเลยเหรอ
อ้าวไม่รู้เหมือนกันตะกี้มันล้มเหรอไอ้ตอนนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่นึกว่าตามสูตรชุบก่อน
ไอ้เชี่ยจำไม่คือไม่รู้เว้ยคือแบบกลัวไปซะทุกอย่างมันยิงแม่ไม่โดนอ่ะพอใส่คลิกดออ่ะแล้วมันก็มันไม่มีเวลาที่จะเอาออกแล้วอ่ะ ไอ้เชี่ยคือแบบตั้งแต่ตอนไอ้เชี่ยคือแบบเห็นคุยกันอ่ะ แล้วไอ้เชี่ยเฮ้ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วช่วยด้วย
โอ้โหยิงอะไรขนาดนั้น
แล้วทำไมทำไมมันไม่ถอยทำไมมันต้องอ้อมมาทางกูด้วยวะกูไม่เข้าใจไอ้เหี้ย
ก็กูโยนเสร็จปุ๊บกูนึกว่ามึงจะขึ้นเว้ยแต่คือแบบมึงเลยไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูแพ้มันได้ไงเนี่ย มันเจ็บแล้วอะ
ตรงไหนว่าบ้านกลางอ่ะ
บ้านบนเนี่ยบ้านบนเนี่ยบนหัวมึงเนี่ย เอา เอาเอา
What the f
เอา เอา ว่าแต่
<laughs> safe zone safe zone อ๋อกดออกไปแล้ว เดี๋ยวปาดให้
บ้านนั่นแหละบ้านริมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวปาดให้
บ้านแฝดอ่ะ กำลังไปจ้า
สวย มีไลท์มีอะไรอย่างงี้ปะ เวทตัว
ขอบม่วงเจ็บมาก
กรอบม่วงเก็บเลย What the fuck
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
ก็แตก ขาขา ไม่เอาตายด้วย จะให้ดรอปตอนไหนบอก
ดรอป กูก็เพิ่งเห็นมันเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย ถอยถอยถอย
ไอเวทก่อแตกเขายิงเก้าสิบแปดอ่ะ
ล้มไปหมดแล้วเปล่า
บ้าว
มีอีกปะ เจ้าเพื่อนลงไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้เธอเอาตัวเองรอดพอช่างเขาเถอะ มันมีใครอยู่บ้าง
No damage จัดจัด Oh my friend
โอ้ต่อฟไม่ใช่
ทองทอง พอแหละ
Yes ไอ้เชี่ยเกือบตาย
เกือบตายดิเฮียรูอยู่ตรงนั้นแม่ง ลุมยิงรูไอสัตว์อัดรู
<laughs> หน้าผมนี่แบบ